สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ เป็นเครื่องปืนนะคะ นี่ปืนแรงดันน้ำสูงนะคะ เพราะว่าดียังไงเนี่ยเราจะมาพูดให้ฟังนะคะ ว่าข้อดีของเครื่องนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง นี่นะคะ ในชุดก็จะมีแบตให้หนึ่งก้อน พร้อมสายชาร์จนี่สามารถเสียบชาร์จได้เลย แนะนำนะคะ ได้รับเครื่องปุ๊บเนี่ยต้องสามารถเสียบชาร์จได้เลย ชาร์จไว้ก่อนนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนใช้งานนะคะ ถ้าหากได้รับสินค้าไปที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าแบตเนี่ยอึดทนแน่นอนค่ะ สามารถใช้ได้ สิบ ปีก็ยังไม่พังนะคะ เครื่องนี้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนในชุดในอุปกรณ์ในเครื่องนี้นะคะ บอกเลยว่าครบครันมากๆ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าต้องไปซื้ออะไรอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอะไรเนี่ยคือให้ครบนะคะ ส่วนนี้จะเป็นสายยางนะคะ บอกเลยแค่มีถังใบเดียวก็สามารถฉีดน้ำได้แล้ว ฉีดน้ำยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ มีสายยางนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นหัวนะคะ สามารถเสียบได้ตรงนี้เลย แล้วก็จะมีหัวฉีดทั้งสองแบบนะคะ แบบกว้างไกลก็ว่ากันไปนะคะ เป็นสองหัวนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ส่วนนี้นะคะนี่ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ คือสามารถกรองฝุ่นกรองเศษดินเศษอะไรสมมุติว่าเรามีถังใบหนึ่งแต่ว่าถังนั้นมีฝุ่นมีอะไรก็สามารถใช้อันนี้นะคะ เป็นกรองเวลาเรายิงพ่นได้เลย ส่วนนี้นะคะพิเศษมากๆค่ะ เป็นแบบว่าถังฉีดโฟมนะคะ สามารถล้างรถล้างล้างพื้นล้างล้างก็ได้นะคะ ใช้เป็นฉีดโฟมได้เลย สามารถล้างรถโอ้โหเสร็จเรียบร้อย ฉีดอันนี้นะคะ พร้อมกับฉีดน้ำล้างรถเนี่ยคือสามารถล้างเสร็จครบเลยค่ะลบทีนี้นะคะ เรามาพร้อมกับกล่องค่ะ บอกเลยว่าพกพาสบายมากๆนี่ สามารถถือไปเลย ของชุดนี้นะคะ ได้ครบชุดนี้แน่นอนสั่งไปคือได้ครบชุดนี้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหวังนะคะ เพราะว่าร้านเราถ่ายของจะมีคุณภาพดีๆทั้งนั้นเลย เราจะมาดูการวิธีการต่อนะคะ มาดูกันใกล้ๆได้เลยค่ะ ว่าจะต่อกันยังไงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นการต่อข้างในเนี่ยค่ะนี่ เราก็จะหมุนไปอย่างนี้นะคะ หมุนง่าย ๆเลยนี่นะคะ พอหมุนเสร็จปุ๊บนี่ นี่เครื่องเราก็จะเริ่มมีแบบว่าดูมีอะไรขึ้นมาละ ไม่เหมือนแบบว่าเครื่องแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นสายยางเนี่ยสามารถเอาออกแกะออกก่อนนะ สายยาวสายยาวมากๆค่อนข้างจะยาวนะคะ สามารถแบบว่าพกถังใบหนึ่งเอานี้จุ่มน้ำนะคะ ก็สามารถพกไปได้ไกลๆ เอาถังน้ำไว้ไกลๆ ดึงสายนี้ไปได้ก็ได้ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเลยนี่ ยาวมากนะคะ จะมีสองหัวตรงนี้นะคะ สามารถเสียบตรงนี้ได้เลย นี่ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องกรองฝุ่นกรองดินกรองอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เผื่อว่าลูกค้าใช้งานถังหนักอย่างนี้ก็จะมีขี้ดินขี้ฝุ่นก็ว่ากันไป เครื่องนี้สามารถใช้ดักได้เลย ส่วนอีกหัวหนึ่งนะคะ เรามาเสียบเข้ากับตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นเครื่องนี้นะคะ เสียบเข้าไปในหัวนี้ได้เลย นี่เสียบปุ๊บ เครื่องค่อนข้างที่จะประกอบไม่ยากนะคะ แต่ว่า อาจจะมีรายละเอียดเยอะนิดนึง แต่รับรองเลยค่ะว่าเครื่องใช้ดีแน่นอน นี่แล้วก็หมุนให้มันแน่นๆนะคะ เพื่อที่จะแบบไม่ให้สายยางหลุดไปได้นะคะ เราก็หมุนเข้าไปเลยค่ะ นี่แค่นี้นะคะ แค่เราสุบเข้าไปนี่ เอาหัวเข้าไปปุ๊บเข้าไปเอาเข้าไปปั๊บ เครื่องดังแน่นอนค่ะนี่เรียบร้อย ดังแป๊ะแป๊ะนี่คือเสร็จแล้วนะคะ ส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นสองหัวนี้ ใส่ง่าย ๆเลยค่ะ มาดูกันค่ะ ใส่ง่าย ๆเลยนะคะ แค่เราดึงปลายตรงนี้นะคะ ดึงลงปุ๊บ เอาหัวตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปในนี้ ปั๊บเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนี่ดังแท็บเรียบร้อยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อย ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะอยากจะถ่ายแบบว่าอ้าวแล้วเครื่องนี้จะใส่ยังไงโอ้เครื่องนี้ใส่ไม่ยากเลยค่ะ แค่นี้นะคะนี่ แต่เราใส่เป็นน้ำยาโฟมเรียบร้อยเลยนะคะ นี่เราพร้อมใช้งานกันเลย เราแค่อย่างนี้นะคะปุ๊บปุ๊บ นี่ดึงมาอย่างนี้เรียบร้อยเอาตรงหัวตรงยาวๆเนี่ยนะคะสุกเข้าไปปุ๊บอ่าได้แล้ว พร้อมใช้งานนะคะ ส่วน เราจะมารีวิวเอาตัวนี้ก่อนนะ เป็นตัวสีขาว ปุ๊บ ง่ายๆกันเลย พร้อมกับใส่แบตเตอรี่พร้อมใช้งานทันที เพราะว่าก่อนใช้งานแนะนำนะคะ อย่าลืมค่ะ ชาร์จไว้ก่อน สองถึงสาม ชั่วโมง อ่าโอ้โห เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยค่ะ นี่นะคะเราจะมาลองทดสอบเลยค่ะ นี่เรามีแค่ถังใบเดียวเท่านั้นถังใบเดียวจริง ๆนะคะ บอกเลยสายยางยาวมาก ลองดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราสามารถรดน้ำต้นไม้ได้ สามารถล้างรถล้างอะไรก็ได้นะคะ ล้างพื้นตีสีนั้นก็สามารถล้างได้ เราจะมาลองทดสอบนะคะ เอาตรงนี้นะคะ เอาลงไปในถังนี้เลย ปุ๊บ กดแค่ตรงนี้ค่ะ กดแค่ตรงนี้ก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้แล้วนี่ รดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ บอกเลยว่าเครื่องนี้คือดี ดีจริง ๆนะคะ บอกเลยว่าสามารถใช้รดน้ำต้นไม้เนี่ยได้ประมาณสักสองชั่วโมงได้เลยนะคะ แต่แนะนำนะคะ อย่าใช้พยายามใช้งานต่อเนื่อง สมมติว่าเราใช้ไปแล้วประมาณสักยี่สิบนาที พักสักสิบนาทีเพื่อให้แบตแต่ว่าใช้งานได้ต่อเนื่องนะคะ บอกเลยว่าเครื่องนี้แนะนำแน่นอนค่ะนี่ บอกเลยโอ้โห สะดวกสบายมากๆนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้กันแบบว่าแบบใช้ขันรดน้ำต้นไม้ใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ไม่ต้องค่ะ มีแค่เครื่องนี้ก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้สบายๆ สามารถรดน้ำเป็นใบหญ้าใบอะไรก็สามารถรดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกหัวอีกแบบหนึ่งนะคะ ว่าหัวนี้จะเป็นแบบไหนเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหัวสีแดงนะคะ สามารถฉีดตรงแบบนี้ได้เลยดูนะคะ นี่สมมติว่าเราล้างพื้นล้างอะไรก็สามารถฉีดแบบนี้ได้เลย สมมติว่าสมมติว่านี้เราใส่พวกผงซักฟอกผงล้างพื้นน้ำมันเนี่ยก็ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดล้างได้สบายมาดูใกล้ๆค่ะ มาดูใกล้ๆ นี่นะคะ จากฝ้าเอ่อคราบสีดำๆนะคะ ดู นี่ สะอาดแน่นอนค่ะนี่ บอกเลยใช้ควบคู่กับผงซักฟอกเนี่ยคือดีนะคะ พวกน้ำยาล้างพื้นน้ำยาขจัดคราบนะคะ ใช้กับตัวนี้ค่ะบอกเลยว่าคราบออกเร็วแน่นอนค่ะ นี่สามารถฉีดไกลๆก็ยังได้นะคะนี่ ล้างได้สบายเลยบอกเลยคราบขจัดสิ่งคราบแบบออกยากๆเนี่ยหายแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นหัวแบบโฟมเราจะมาลองดูกันนะคะว่าเป็นโฟมเนี่ยจะเป็นโฟมแบบไหนไปดูกันได้เลยค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นแบบว่าถังฉีดโฟมนะคะ สามารถเอาน้ำยาฉีดโฟมเนี่ยใส่ลงไปได้เลย แต่ทางร้านนะคะยังไม่ได้ใช้ใช้แบบน้ำยาฉีดโฟมนะคะ แต่ว่าเป็นใช้เป็นพวกน้ำยาล้างจานเป็นอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เหมือนกันสำหรับคนที่แบบว่าอยากล้างพื้นอย่างนี้นะคะ สามารถฉีดได้แบบนี้เลย มาดูกันใกล้ๆค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ว้า มันจะเป็นโฟมแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ โห ไม่ต้องตีโฟมไม่ยากไม่ต้องทำอะไรให้มันยากแค่แบบว่า เอาเข้าไปในนี้คือเราไม่ต้องเขย่าไม่ต้องอะไรนะคะทำแบบนี้เป็นโฟมแบบนี้ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับใครนะคะที่สนใจเครื่องนี้สามารถสนใจติดต่อได้ที่เพจได้เลยนะคะ นี่บอกเลยว่าไม่ยากค่ะไม่ยากใช้งานไม่ยากแถมยังสะดวกสบายมีกล่องถือสบายเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหลอกนี้เราต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะชุดนี้ สวัสดีค่ะ